ว่านั่งอยู่ก็ตายได้นอนอยู่ก็ตายได้ยืนอยู่ก็ตายได้ความตายนี้ไม่ได้เลือก นับตั้งแต่เท้าพญามหากษัตริย์ลงมาจนถึงเศรษฐีมหาเศรษฐี ธรรมดาสามัญคนทั่วไปจนถึงคนทุกข์ไร้อนาถาสมณะชีพราหมณ์ พระภิกษุสงฆ์สามเณร ผ้าขาว นางชีฤาษีตายทั้งนั้น เมื่อถึงเวลาต้องตายแน่ๆเมื่อเรานึกเจริญอยู่จิตใจเรายังประมาทอยู่ก็ให้นึกถึงว่า ตัวเรานี้เกิดมามีบิดามารดาผู้บังเกิดเกล้า มีพี่น้องร่วมท้องกันกี่คน แล้วคนอื่นเขาตายไปมีไหมญาติกาวงศาคนเราที่เกิดในท้องแม่อันเดียว มีเยอะแยะนับไม่ถ้วน นี่แหละคนอื่นเขาตายไป
การเดินทางของแต่ละคน มันก็แตกต่างกันไป บางคนเดินทาง อย่างมีความสุข บางคนเดินทางอย่างเจ็บปวด บางคน มีทั้งเจ็บมีทั้งปวด มีทั้งสุขคละเคล้ากันไป
ถามว่ารักแค่ไหน
นี่แหละมนุษย์ครับ
นับไม่ทรายทั้งทะเลก็รู
ไม่มีหรอกครับ ที่การเดิน้ทาง จะมีแต่ความสุขเสมอไป
ลมหายใจ ที่มีอยู
ไม่ว่าจนหรือรวย
่ คือความคิดถึงจากฉัน
คนเราก็ต้องเจอทั้งสองอย่าง เพราะฉะนั้น
ถามจะเจ็บแค่ไหน
สิ่งสำคัญที่สุดครับ ทำยังไงให้
หากเธอไป
มีความสุขให้นานที่สุดเท่าที่ทำได้
รักใครสักวัน
ระหว่างเดินทาง